สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นโหมด พิกเซน ระดับง่ายนะครับป่าไปเริ่มกัน เฮ้ยเดี๋ยวผมเลือกผิดโหมด เอาใหม่เอาใหม่ไม่ลง มันไม่ใช่ลงมาครับ พิกเซนไปเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 โอเค เสร็จเรียบร้อย โอ้โหโหมดนี้โคตรยากเลย แต่ยังไงก็ดูได้ครับ เป็นสองถุง เก็บหมด เก็บมาแล้ว เก็บอันนี้ เก็บทุกอย่าง เร็ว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  เก็บถุงยางอนามัยดูเล็กซ์ทุย อ้าวไอ้ชาย นั่นแหละเพื่อนลงไป
แต่ว่าก็บ่รู้เรื่องแล้วมันสิกินน้ำ
ลงไปลงไปลงไป
เพื่อนก็ได้ที่ซื้อว่าซั่น
อย่าขึ้นมาด้วย ขอขึ้นมาก่อน นี้แม่งไม่ต้องหาแล้ว อุ้ยเร็วๆไอ้ชาย วิ่งเลย วิ่งขึ้น โหมดหลอกเลี้ยงอ่ะผมตกใจมาก ทุกคนถ้ายังไม่ดูก็ไปดูด้วย เปิดถุงหาถุงยางอนามัยดูเด็กทุย คลิปมันจะไวเกินนะท่านผู้ชม ว่าคลิปจะไวเกิน น่าจะคลิปไวเกินอะ ทุกคนน่าจะไม่ค่อยได้ยินเสียงผมพูดนะครับ อยากให้เล่นแบบอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอก แต่ถ้าไม่มีคนคอมเมนต์ก็ ไม่เป็นไรจะทำเองก็ได้ คนเจฉันได้ดิน ชิบหายมันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้ว ขึ้นมานั่นแหละเพื่อนขอบคุณมาก เลี้ยว ไอ้ชาย วนกลับมาทำไมวะ สมองน้อยนะมัน เนี่ยมันกำลังเดินมาตรงเรา ตอนนี้มันอยู่ตรงเราแล้วนะครับ แล้วมันก็วนกลับทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวมันวนกลับทำไมเนี่ย จะไปไหนกันแน่ มันลงไปแล้ว มันลงไปแล้ว งั้นผมก็ไปตรงนู้นละกัน เรามีเลื่อยไหม ก็ถามอยู่ ไม่น่ามี หรือว่ามี น่าจะ ท่านผู้ชมต้องไปดูคลิปเอาเองว่ามีไหม โอเค มี ขอเถอะ อย่าชั้นล่าง ไม่เอาชั้นล่างเพื่อน ไอสัตว์ อยู่ไกล อยู่ไกลเหรอ อยู่ไกล ขึ้นแล้วกัน ป่าผ่านแล้ว เฮ้ย ผ่านแล้ว โหมดพิกเซล ระดับความยาก โอเค ผมก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย อยากให้เล่นโหมดไหนอีกก็บอกด้วย โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า